ถามคำถามใครเนี่ยมีแต่คนหวาดกลัวพ่ายแพ้ เขาแพ้กันหมดแล้ว พระผู้มีพระเจ้านี่ต้องแพ้ตัวเองแน่ๆแต่ปรากฏว่าพอมาถามตัวเองแล้วต้องยอมศิโรราบกับพระผู้มีพระเจ้าแล้วก็แพ้แล้วก็อับอายขายหน้าเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในพระสูตรแรก
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็แต่ก็ยอมรับพระผู้มีพระเจ้าในพระสูตรที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในพระสูตรนี้ สัจจานิคนนี่ยังแอบไม่ยอมอ่ะ มาเดินป้วนเปี้ยน
ค่ะ
เหตุการณ์ก็มาอย่างนี้เราต้องนึกภาพ เอ๊ะมาเดินป้วนเปี้ยน เดินผ่านมาใครเห็นพระอานนท์
พระอานนท์ค่ะ
พระอานนท์
พระอานนท์เห็น อ่าสัจจกะนี่คนนี้เดินป้วนเปี้ยนมันต้องมีความมีที่มาอรรถกถาก็ อธิบายว่า เขามาเดินป้วนเปี้ยนใกล้ๆพระผู้มีพระเจ้าทำไม เขาอยากมาถามปัญหาใหม่ เขาเขาอยากจะเอาชนะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เขาไม่พาใครมาเลย เพราะครั้งที่แล้วเขาแพ้ต่อหน้ามหาชน
ค่ะ
แล้วก็ประมาณว่าพวกบรรดาเจ้าลิชวีเนี่ยลูกศิษย์ของเขาหรือแม้กระทั่งคนที่เคยถามปัญหาเขาเอ่อโต้เถียงโต้วาทีกับเขาแล้วแพ้เนี่ยตามมาแล้วเยาะเย้ยเขา
ค่ะ อืมค่ะ
อืมค่ะ
เออคือเห็นประมาณว่าอรรถกถาบอกว่าเหมือนเห็นวัวสันหลังหวะน่ะเห็นหลังแล้วจับได้แล้วนี่นี่ท่านสัจจกะนี่พ่ายแพ้แล้ว ทับถมซ้ำเติม
ค่ะ ก็รู้สึกเสียหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
เออเป็นยังไงครั้งนี้มาคนเดียวไม่บอกใคร
ค่ะ
อืม ค่ะ
มีแผน
แพ้ ก็จะได้ไม่มีใครรู้
ค่ะ
เออที่ปัญหาหนักกว่านั้นก็คือบอกว่า ต่อให้พระพุทธเจ้าชนะเขาก็ไม่รู้สึกว่าเสียอะไรเพราะว่าเขาเปรียบเทียบดีนะเหมือนนักฟ้อนรำสวยงามรำในที่มืด
อืมค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าชนะก็ไม่มีใครรู้หรอก
<chuckles> ค่ะ
เขาไม่รู้ว่าถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะพวกเรา
<chuckles>
สองพันห้าร้อย กว่าปีที่หลังนี้ ยังยังรู้ได้ พระอานนท์นี่เห็นสัจจกนิคนมานี่ปูอาสนะเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ไม่ได้บอกอะไรนะเห็นเขาเดินมาปูอาสนะ
ค่ะ
พอปูอาสนะสังคติปูอาสนะปุ๊บพระผู้มีพระเจ้าก็เห็นก็เมตตา รู้ว่า ท่านพระอานนท์ที่ทำอย่างนี้เนี่ยประสงค์ที่จะให้ได้ตอบคำถามกับสัจจานิคนซึ่งตั้งใจมาโต้วาทีกับพระผู้มีพระเจ้า
ค่ะ
ก็ ก็ประทับนั่งรอสัจจกนิคนเข้ามาจนได้
ค่ะ
ถึงได้ถามปัญหาที่มาว่า สัจจกนิคนนี่คิดว่าตัวเองเตรียมตัวมาดีแล้ว เห็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาของพวกเราเนี่ยกลับจากบิณฑบาตเสร็จแล้วเข้าปฏิบัตินั่งสมาธิ
ค่ะ
คงจะอบรมเพียงแค่จิตภาวนา
ค่ะ
คงจะไม่ได้อบรมกายภาวนา อบรมแต่จิต เพราะในความเข้าใจของสักกะนิคนเหมือนท่านพระอาจารย์ท่านบอกไปแล้ว
อืม ค่ะ
ว่าการอบรมทางกายของเขาเนี่ยคือการทรมานร่างกายเพราะในอินเดียตอนนั้นเขาทำกันอย่างนั้น
เขามีความเชื่อว่าจะสามารถบรรลุธรรมได้จากการทรมานกายใช่ไหมคะอาจารย์
อืมค่ะ
แล้วเราเชื่อไหม
อ่า ไม่เชื่อค่ะอาจารย์ หมายถึงว่าใน
เขาก็มีเหตุผลของเขาอะนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ถ้าเขาเอาชนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายได้ด้วยการทรมานตนเองน่ะ
อ๋อค่ะ
ทุกข์ที่มากที่สุดในชีวิตเนี่ย หลายๆทุกข์ก็สืบเนื่องจากกายเขาทรมานจนเขาคิดว่าเขาเข้มแข็งกว่าเขาเอาชนะ
อืมค่ะ
เขาก็มีเหตุผลของเขานะแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงได้พิสูจน์แล้วว่าวิธีการอย่างนั้นไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นเพียงแค่รูปแบบในการทรมานตนเองอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระเจ้าจึงย้อนถามนิครนไงว่า
ค่ะ
บรรดาพวกที่ทรมานตัวเองอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม เขาพยายามอดอาหาร บางครั้ง แล้วเขาก็มีช่วงเวลาที่ปล่อยตัวเองให้หลงไหลไปกับการทานอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
บรรดาเจ้าลัทธิเหล่านั้นเวลาทรมานตัวเองก็ทรมานอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็กลับไปปลดปล่อยปลนเปลือตัวเองมีช่วงเวลาอย่างนั้น
อืม
อาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆว่าเหมือนคนเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ
อืมค่ะ
ไปอดอาหารถือศีลแปดไปพยายาม เสร็จแล้วจบคอร์สออกมาฉลอง
ค่ะ
กินเยอะเลยค่ะ
คือแล้วไปทำเพื่อก็จะทำตั้งเจ็ดวันน่ะ
ค่ะ
ก็ได้ทำถามว่าดีไหม ดี แต่ถามจริงๆว่าไปปฏิบัติไปฝึกอย่างนั้นเพื่ออะไร
ค่ะ อืม
เพื่อทำไปทั้งชีวิต
ค่ะ
ไม่ใช่ทำแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อืมค่ะ
ถ้าเกิดฝึกตัวเองเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วไม่เข้าใจว่าการฝึกฝนตัวเองนั้นต้องทำทั้งชีวิตน่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่อ่ะที่จะฝึกฝนตัวเองได้ถึงสมบูรณ์แบบเสร็จเรียบร้อยอ่ะ
อืม มีผู้ปฏิบัติธรรมของเราแอบนั่งอมยิ้มค่ะอาจารย์
<laughs>
พิธีกรก็เป็นค่ะอาจารย์ช่วงแรกๆค่ะ
มันเป็นธรรมดาแต่อธิบายยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจว่าพระผู้มีพระเจ้าก็ทรงย้อนถามอย่างนั้นแหละว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เหมือนกับว่าการไปทรมานตัวเองนั้น เอ่อ ทำให้บรรลุธรรมได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรหลักการคืออะไร ก็ได้ทำเพียงแค่รูปแบบเท่านั้น แต่ไม่เข้าใจเจตนารมณ์วัตถุประสงค์
ค่ะ
ว่าการที่จะต้องฝึกฝนขัดเกลาตัวเองให้ไกลจากความโลภโกรธหลงเนี่ย มันฝึกกันทั้งชีวิต ไม่ได้ฝึกสามวันเจ็ดวัน
ค่ะ
นี่คือความหมายที่แท้จริง
ค่ะ
พระองค์เลยยกตัวอย่างไง เมื่อกี้นี้ที่พูดก่อนรายการเรื่องไม้สามท่อนน่ะ
ค่ะ
พระองค์ก็บอกว่าอุปมาแบบนี้ไม่เคยปรากฏกับพระองค์มาก่อน อย่างไรอะเหรอ พระองค์บอกว่าไม้ท่อนหนึ่งนะ เป็นยังไง มียางชุ่มอยู่ในน้ำจุดไฟได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ยากมาก
ค่ะ
ไม้อีกท่อนหนึ่งนะ ไม่มียางเป็นไม้แห้ง แต่ว่ามันอยู่ใกล้น้ำ
อ่าอยู่ห่างจากน้ำแต่เป็นไม้สด
อืม อยู่ห่างจากน้ำ
อ่า
แต่เป็นไม้
ค่ะ
ไม่ไม่ไม้สด
ไม้สด
แต่มันอยู่ห่างจากน้ำอยู่บนบกแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในน้ำแล้ว
ค่ะ
มันจุดไฟยากไหม
ก็ยังยากอยู่เพราะเป็นไม้
ก็ยังยาก
ยากมาก
สดค่ะ
ไม้ชิ้นที่สามนี่มันแห้งด้วย มันอยู่ไกลจากน้ำด้วย
ค่ะ
มันจุดไฟ
ก็จะติดง่ายค่ะ
ยากไหม ง่าย สมณพราหมณ์บางพวกนี่มีความคิด มีความตั้งใจที่จะออกจากกาม แต่กายยังพัวพันอยู่กับกามคุณแล้วมันจะหลุดพ้นจากกามคุณได้ยังไงอะ
อืมค่ะ
คิดจะเอาชนะกิเลสตัวเองซึ่งกิเลสต่างๆมันก็คือความหลงไหลในรูปรสกลิ่นเสียงอะ จะชนะได้ยังไงอะถ้ายังหาอะไรกินอร่อยอร่อยอยู่นะ
ค่ะ
ถ้ายังพึงพอใจกับรูปที่สวยงามเสียงที่ไพเราะกลิ่นที่หอม สัมผัสที่ละมุนลิ้นที่อร่อยอร่อย
ค่ะ
แล้วจะพ้นไปจากการเป็นทาสสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงอะไม่ต่างอะไรจากไม้สดที่อยู่ในน้ำมันจุดไฟยากมากๆแทบเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
สมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยถึงแม้ว่าเอากายออกห่างจากกามแล้ว นี่พยายามที่จะไม่เข้าไปใกล้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันเหมือนนะเหมือนท่อนไม้ที่มันออกจากแม่น้ำแล้วนะ
ค่ะ
แต่ใจอะ
อืม
ยังแสวงหายังยินดีอยู่นะ
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นไม้สดที่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่าง
จากน้ำค่ะ
ออกจากน้ำแล้วแต่มันก็ยังสดอยู่นะ
ค่ะ
มันยังมียางอยู่นะก็จะ ออกจากกามคุณยาก พระองค์นี่เปรียบเสมือนท่อนไม้ที่ทั้งแห้งแล้วก็อยู่ไกลจากน้ำ
ค่ะ
นั่นก็คือว่ากายไม่ผูกพันใจก็ไม่ยึดเกาะเกี่ยวกับกิเลสเหล่านั้น
ค่ะ
อืมค่ะ
หัวใจของการฝึกปฏิบัติตนจริงๆมันจึงอยู่ที่ความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยจะต้องขัดเกลาอะไร
ค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์ได้อธิบายวิธีการปฏิบัติในเรื่องของกายภาวนากับจิตตภาวนาค่ะเพื่อให้ได้เพิ่มเติมความรู้ได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ
เข้าใจตรงๆกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
ชีวิตของพวกเราเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนขัดเกลาเนี่ย หนึ่งกายสองใจใช่หรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ตามหลักพุทธศาสนาเราจะฝึกฝนกายเราอย่างไร
ค่ะ
รู้เท่าทันกาย คำว่ารู้เท่าทันกายรู้เท่าทันอะไร ทุกครั้งที่เราเห็นเรารู้ว่าเราเห็นอะไรเห็นอะไรถูกเห็น
ค่ะ
ตาเห็น ตาเป็นสิ่งที่เห็นรูปเป็นสิ่งที่ถูกเห็น
ค่ะ
อะไรได้ยินหูได้ยินอะไรถูกได้ยินเสียงได้ยิน
ค่ะ
อะไรได้กลิ่นจมูกได้กลิ่นอะไรถูกได้กลิ่นกลิ่นถูกได้กลิ่น
ค่ะ
ลิ้นเป็นผู้ลิ้มรสรสถูกลิ้มรสโดยลิ้น
ค่ะ
กายสัมผัส ถามว่าเราต้องไปรู้เรื่องพวกนี้ทำไม ก็ทั้งสุขและทุกข์ในชีวิตของมนุษย์มันเกี่ยวพันกับตาหูจมูกลิ้นกายใช่หรือไม่ มันมีเท่านี้จริงไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
โลกใบนี้ มันมีโลกของการมองเห็นทุกอย่างที่เรามองเห็นทุกอย่างที่เราได้ยินทุกอย่างที่เราได้กินทุกอย่างที่เราลิ้มรสทุกอย่างที่เราสัมผัสทุกอย่างที่เนื่องกับกายเรามีนอกจากนี้ไหมอ่ะ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
มันจบแล้วหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องรู้เท่าทันทุกอย่างที่กายไปรับรู้ เพราะสุขก็สุขที่ตาหูจมูกลิ้นกาย
ค่ะ ค่ะ
มาทางนั้นแหละ
มาทางนั้นค่ะ
ถึงจะมาถึงใจ ทุกข์ก็มาทางตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละในเบื้องต้น
ค่ะ
นี่นี่เป็นเรื่องของการรู้กาย
ค่ะ
กายภาวนาการอบรมกาย
ค่ะ
จึงเรียกว่าวิปัสสนา
อืมค่ะ
ไปรู้อีกว่าไอ้สิ่งที่รู้ทางกายนั้นเป็นรูปหรือเป็นนาม มีตัวตนหรือไม่มีตัวตน
ค่ะ
สิ่งใดที่เราเห็นนั่นมีตัวตนในโลกใบนี้
ค่ะ
ไปรู้อีกว่าทันทีที่เห็นทางตาเสร็จแล้วก็ไปรู้ที่ใจอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
ไอ้สิ่งที่รู้ในใจนั่นไม่มีตัวตนมันอยู่ในใจมันเป็นนาม
ค่ะ
ต้นเสาอะตัวต้นเสาที่อยู่ข้างนอกเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเป็นรูปนะมีตัวตนอยู่ในโลกของวัตถุ แต่ไอ้คำว่าต้นเสานี่อยู่ในหัวเรานี่
ค่ะ
หมายถึงอยู่ในจิตเรานี่ คำว่าต้นเสามีตัวตนไหม
ไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
ตัวตนมันอยู่ตรงโน้น ไอ้ที่มีตัวตนน่ะ ไม่มีความหมายในตัวมันเอง
ค่ะ
มันรู้ไหมมันชื่อต้นเสา ไม่รู้ใครรู้
ไม่รู้
เรา
ค่ะ
และไอ้ที่เรารู้ในเจียวใจของเราเนี่ย มีตัวตนไหม ไม่ม
ไม่มี
ี
ค่ะ เป็น
เข้าใจหรือเปล่าเราชีวิตนี้เราวิ่งหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
ต้องการอะไรจากโลกใบนี้ รู้ไหมว่าแท้จริงในหัวใจของเรา ถ้าเราลบความหมายมันไม่เหลือความหมาย
ค่ะ
เรายึดติดกับความหมายมากมาย แสวงหาสิ่งต่างๆมากมาย เราจะต้องเข้าใจความเป็นจริงของกายของเราร่างนี้ที่อยู่กับโลกใบนี้ สัมพันธ์กับโลกนี้อย่างไร ความหมายคืออะไร ชีวิตคืออะไร
ค่ะ
อธิบายง่ายๆ เหมือนคนอื่นอธิบาย เขาก็อธิบายว่าวิปัสสนาน่ะ แต่อาจารย์นะเข้าใจเรื่องแบบนี้แบบนี้ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับกาย ความหมายของกายในทุกมิติ นั่นคือการรู้กาย
ค่ะ
รู้ใจ รู้กระบวนการของใจ การอบรมใจนี่อีกเรื่องนึง จิตของเราเนี่ย ความรู้สึกที่เรารู้สึกแต่ละขณะขณะ มันดำเนินไปอย่างไร สุขเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกๆความคิดของเรามันปรากฏการณ์อย่างไร
ค่ะ
ความรู้สึกคืออะไร ความทรงจำคืออะไร ความคิดคืออะไร การรับรู้คืออะไร เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเป็นการทำงานของจิต รูปเป็นกาย รู้รูป
ค่ะ
รู้กาย รู้เวทนา รู้ความรู้สึก รู้สัญญา รู้ความจำ รู้สังขาร รู้ความคิด รู้วิญญาณ รู้การรับรู้ นั่นรู้กระบวนการทางใจ รู้ว่าหวั่นไหวตอนไหน รู้ว่าสงบตอนไหน
ค่ะ
ต้องฝึกไหม
ต้องฝึกค่ะ
ต้องฝึก ฝึกการเข้าใจทั้งกระบวนการการทำงานของกายเพื่ออบรมกาย ฝึกการเข้าใจทุกกระบวนการการทำงานของใจเพื่ออบรมใจ
ของจิตค่ะ
แท้จริงแล้ว กายภาวนานั้นคือวิปัสสนา อรรถกถาบอกว่าใกล้เคียงต่อความทุกข์
ค่ะ ค่ะ
จิตนี่พอไปจดจ่อกับการเห็นนะยกตัวอย่างนะ ถามว่าทุกๆการเห็นถ้าเราเห็นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย สุขกับทุกข์กับการเห็นอันไหนมากกว่ากัน
เอ่อ เห็นทุกข์ด้วยค่ะอาจารย์ ทุกข์แล้วค่อยเป็นสุข
เรา จ้องอะไรมองอะไรเนี่ยมองกี่นาที มองแล้วมีความสุขได้กี่นาทีชอบเห็นสวยจังสวยทุกชั่วโมงไหม
ไม่
จ้อง
ไม่ค่ะ
ค่ะ
ไปตลอดไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าจ้องจ้องอย่างนั้นไปตลอดต่อเนื่องไม่ได้สุขแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอความรู้สึกที่เห็นว่าสวยนั้นแป๊บหนึ่งจริงไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกๆผัสสะถ้ามันต่อเนื่องมันคล้อยไปในความทุกข์จริงไหม
ค่ะ
อย่าว่าแต่สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสเป็นอย่างนั้นจริงไหม กินอะไรอร่อยอร่อยมากก็จริงแต่อร่อยตอนที่ลิ้มตอนแรก
ใช่
ถามว่ามันอร่อยทุกวินาทีไหมถ้าเอาลิ้นแช่อยู่อย่างนั้นสักสามชั่วโมง
ไม่ค่ะอาจารย์
ไม่ค่ะ
มันไม่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทุกผัสสะมันคล้อยไปในทุกข์ใช่ไหมถ้าจดจ่อการกระทบนั้นต่อไปเรื่อยๆเห็นทุกข์จริงไหม เราต้องหนีไปรู้สึกอย่างอื่นจริงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเราหนีไปเพราะเราเบื่อง่ายน่ะ
ค่ะ
อะไรที่เราเห็นได้ยินลิ้มรสสัมผัสปุ๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราก็เบื่อ
ค่ะ
กายเนี่ยรับรู้แล้วเป็นอย่างนั้นจิตไปรับรู้อย่างนั้นก็จะเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เห็นความจริงว่าผัสสะต่างๆเนี่ยสุดท้ายแล้วก็น่าเบื่อและนำมาซึ่งทุกข์ทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
พอไปจดจ่อเรื่องพวกนี้จะเห็นความทุกข์ละ
ค่ะ
นี่ก็อยู่ที่ว่าจิตอบรมมาดีไหมเข้าใจไหม
ค่ะ วิปัสสนาภาวนาก็จะทำให้เรา เห็นทุกข์ง่ายขึ้นนะคะ
เห็น เห็นทุกข์ง่าย
ค่ะ แล้วก็จะทำ
จิตที่อบรมมาดีก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่เราสร้างขึ้นมาเราชอบอ่ะ
ค่ะ
เราก็สุขอ่ะ เราไม่ชอบอ่ะ เราก็ทุกข์นะ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นบนการปรุงแต่งของใจของความคิดนะ ทีนี้เรารู้เท่าทันการทำงานของจิตเราไหมเวลามันกวัดแกว่งเวลามันคิดเวลามันปรับเปลี่ยน พอเข้าใจปุ๊บนี่เราไม่ไปเล่นด้วย
ค่ะ
คนปฏิบัติถึงจะเข้าใจเนาะ ลอง เวลาสมมุตินั่งแล้วเจ็บขานะ ก็จะพบว่าความเจ็บมันอยู่ตรงขา
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ตรงใจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใจน่ะไปรู้ แต่มันเจ็บตรงนั้น แล้วพอจิตมีสติมีสมาธิมากขึ้นก็พบว่าพอใจสงบไอ้เจ็บนะบางทีไม่ได้หายอยู่แต่ไม่ทุกข์เหมือนเดิมอะ
ค่ะ
เพราะใจปลดเปลื้องมัน
ค่ะ
จิตเนี่ยถูกอบรมมาดีนะ จริงๆก็กลายเป็นเหมือนกับไอ้ที่รู้สึกตรงนั้นอันนึงไอ้จิตที่รู้สึกตรงใจนี่ก็อันนึง ไปกำหนดนะจึงจะมองเห็น ทั้งจิตและกายเนี่ยต้องอบรมไปควบคู่กันนะ สมถะและวิปัสสนาก็ต้องไปควบคู่กันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ แล้วก็สมถะนี่คือใกล้สุขแต่ห่างทุกข์ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คนที่มีสมาธิอ่ะ
ค่ะ
ทันทีที่จิตมีสมาธิสงบอ่ะอย่าลืมว่าความทุกข์เนี่ยบางมันรุนแรงเพราะมันมีความคิดจริงไหม
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าทุกข์อ่ะ บางทีมันทุกข์แค่นั้นแหละแต่คิดมันทุกข์เหลือเกินอ่ะมันเพิ่มอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่คิดอ่ะ ขานี่เจ็บอยู่แต่ไม่คิดอะ คำว่าทุกข์จะปรากฏในความคิดได้ไหม คำว่าทุกข์เป็นความคิดน่ะ นึกออกไหม ตั้งชื่อความรู้สึกนั้นว่าทุกข์อะ แล้วจิตที่มีกำลังสมาธิจิตไม่คิดน่ะ จิตไม่คิดน่ะทุกข์เกิดได้ไหม เกิดเป็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกแต่ไม่มีความหมาย ทั้งสุขและทุกข์
ค่ะ
จิตไม่เล่นเกมความคิดน่ะ พอไม่เล่นเกมความคิดเนี่ยจิตก็เสวยสุข จิตตอนที่มีสมาธิตอนสงบน่ะสุข สุขที่สุดในชีวิต พวกเราเนี่ยมีภาระทางความคิดในชีวิตมากเหลือเกิน จนเหน็ดเหนื่อยจิตหัวใจของเรานี่เหน็ดเหนื่อยมาก ทันทีที่มันรู้จักหยุด จะพบว่านั่นคือความสุขของชีวิตล่ะ
ค่ะ นี่ก็คือกายภาวนากับจิตภาวนานะคะ ในพระพุทธศาสนานะคะ
อืม
ก็ยังไม่ได้จบเรื่องราวพระสูตรนะคะ อาจารย์ขอเชิญพี่เจนค่ะ
อืม
ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะอาจารย์ เอ่อ จะเป็นอยากให้อาจารย์ได้ เล่าถึงการบำเพ็ญทุกขกริยาของพระพุทธองค์อะค่ะอาจารย์ ว่ากว่าที่พระพุทธองค์เนี่ย จะบรรลุนิพพานได้เนี่ยต้องผ่านความยากลำบากแค่ไหนคะอาจารย์
อาจารย์เล่าแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าพระอาจารย์ท่านได้พูดไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ว่าทำไมยังต้องบำเพ็ญทุกขกิริยาอีกล่ะ ในเมื่อนั้นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์
ค่ะ
อรรถกถาบอกว่า ทรงแสดงวิริยะบารมีให้พวกเราเห็น
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
กลัวพวกเราขี้เกียจอ่ะ
อืม
หนึ่ง เพื่อปิดคำครหาว่าวิธีการที่เขาเชื่อกันว่าทำอย่างนี้แล้วจะพ้นทุกข์น่ะ พระองค์ทำแล้วมันไม่พ้นหรอก
ค่ะ
เอาชีวิตไปเสี่ยงให้ดูให้เห็นเท่านั้นแหละ จะได้ไม่มีข้อครหาว่าพระองค์ไม่ได้ทำพระองค์พูดได้ยังไง พระองค์ทำมาทุกวิถีทางแล้ว ทำหมดแล้วทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่ วิธีการที่พระองค์พบเท่านั้นแหละ ถึงเป็นวิธีการที่พ้นทุกข์ที่แท้จริง
อืม
พระองค์พิสูจน์ให้ดูเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครสามารถครหาพระองค์ได้อีก อะไรที่ว่ากันว่าเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ พระองค์พิสูจน์มาทุกวิธีแล้วพระองค์จึงยังต้องทำทุกขกิริยาให้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
อืม
ให้พวกเราได้เห็นความพยายามของพระองค์
ค่ะ อืม
ที่จะบรรลุธรรม
ค่ะ ค่ะแล้วก็พระพุทธองค์เนี่ยก็เล่าเรื่องราวตั้งแต่ ตั้งแต่ได้ บวชใช่ไหมคะเข้ามาในพุทธ
ค่ะ
อืม
ศาสนาจนมาถึงบรรลุธรรมเนี่ยให้สัจจกนิกลฟังนะคะอาจารย์แล้วก็ สุดท้ายแล้วสัจจกนิกลก็ สรรเสริญพระพุทธองค์ค่ะอาจารย์
ทำไมพระองค์ถึงจะต้องเล่าเรื่องราวมากมายเพียงเพราะสัจจกนิคนเนี้ย มาถามคำถามในเรื่องของกายภาวนากับจิตภาวนา
ค่ะ
พระองค์เล่าประมวลมาทั้งหมดเพื่อจะบอกให้รู้ว่าพระองค์เริ่มต้นมาอย่างไรบ้าง
อืม ค่ะ
ทำอย่างไรบ้างทำมาขนาดนี้ เล่าให้ละเอียดเลย
ค่ะ
ยกตัวอย่างคำพูดเบื้องต้นตอนที่พระองค์บอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ติดอยู่ในเวทนาไม่อยู่ในอำนาจของเวทนาไม่แพ้ทั้งสุขไม่แพ้ทั้งทุกข์
อืม ค่ะ
นับตั้งแต่วินาทีที่ตัดสินใจออกบวชท่ามกลาง ท่ามกลาง น้ำตาของคนที่รัก เสด็จพ่อเสด็จแม่ ร้องไห้พระกันแสงว่าอย่าได้ไปเลย พระองค์เนี่ยตัดสินใจเลือกเส้นทางบรรพชา ตั้งแต่วินาทีนั้นเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนที่พระองค์ตกเป็นทาสของความสุขหรือยอมพ่ายแพ้ความทุกข์ แม้ถึงในขณะที่บำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังว่าสลบไปจนเหมือนสิ้นสติ
ค่ะ
เทวดาเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระเจ้า สุทโธทนะบอกว่าพระโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วนะ
ค่ะ
เจ้าสุทโธทนะบอก เราไม่เชื่อ ถ้าลูกเราโอรสเราเขายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าไม่มีวันที่เขาจะสิ้นพระชน
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะสลบกี่รอบเทวดาจะไปฟ้องกี่รอบพระโอรสสิ้นพระชนม์แล้วนะ พระเจ้าสุโธทนะไม่เคยเชื่อเลยสักครั้ง จึงมีชาดกยืนยันว่าไม่ใช่แค่ชาติสุดท้ายไม่เชื่อเคยมีในชาติหนึ่งพระองค์ก็ไม่เชื่อว่าพระโอรสของพระองค์ถ้ายังไม่ทำความฝันให้สำเร็จยังไม่บรรลุ ยังไม่ตายเด็ดขาด
อืมค่ะ
ค่ะ อ่า ท่านอาจารย์มุนิชัยก็ได้ขยายความในพระสูตรนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอิ่ม อาจารย์คิดว่าจะทันไหมคะ ถ้าจะ ให้มีผู้ร่วมสนทนาธรรมอีกสักท่านหนึ่งอะค่ะ
เดี๋ยวสักตอนเริ่มต้นเบรกดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายจบพระสูตรนี้ด้วย เซอร์ไพรส์ของท่านสัจจกะนิคนที่บอกไว้ ว่าครั้งที่แล้วบอกว่าวิสัยของท่านอัคถาบอกว่าท่าน เอ่อ น่าจะเป็นพุทธภูมิ พระผู้มีเจ้าจึงเป็นผู้แนะนำ นี่มีข้อมูลเพิ่มเติมในคาถาว่า ทำไมพระผู้มีพระเจ้าถึงแม้ว่าสัจจกะนิคนเนี่ย แม้ว่าฟังพระองค์แล้วจะยังไม่เกิดความเลื่อมใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่บรรลุธรรมใดๆ ทำไมจึงยังต้องเสียเวลา พูดกับสัจจนิคนเพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าพระองค์มีเจโตปริยญาณแล้วตรัสสอนเฉพาะกับคนที่พร้อมจะฟังคำสอนเท่านั้น มีอัธยาศัยที่จะบรรลุธรรมถึงตรัสด้วยเท่านั้น พระเจ้าก็บอกว่าเพื่ออัธยาศัยในอนาคตอรรถกถาบอกว่าในการภายภาคหน้าอีกสองร้อยปี
ค่ะ
สัจจกานิคนนั้นจะเป็นพระภิกษุนามว่าการพุทธรักขิตะ จะบรรลุพระอรหันต์อีกสองร้อยปีข้างหน้า ธรรมะในวันนี้ที่สนทนาด้วยเพื่อเป็นอุปนิสัย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่นะน่าน่าประทับใจเพราะว่า ชื่อของคำว่าการพุทธรักขิตะนั่นคือผู้ที่รักษาพระพุทธเจ้า ชื่อเขาอะนะ
ค่ะ
รักษาพระพุทธเจ้า แล้วคิดดูสิว่าคนที่ไม่เลื่อมใสในสมัยพุทธกาลยังไม่ได้เลื่อมใสมอบใจถวาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกสองร้อยปีกลายเป็นพระอรหันต์ที่บอกประกาศให้คนทั้งแผ่นดินรักพระพุทธองค์
อืม
พระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งในวันนั้นนี่ถึงขนาดยกประเทศให้เพราะว่าท่านการพุทธรักขิตะ
ค่ะ
สรรเสริญคุณของพระพุทธองค์ให้ฟังแล้วปลาบปลื้มมากยินดีมากถึงขนาดข้าพเจ้าขอถวายแผ่นดินนี้เป็นพุทธบูชาเป็นมหาบูชาของคนยากไร้อย่างข้าพเจ้า
ค่ะ
ท่านกาลพุทธรักขิตะรับผืนแผ่นดินรับประเทศประเทศหนึ่ง เป็นพุทธบูชาแล้วก็ยกกลับคืนให้กับพระมหากษัตริย์พระองค์นั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ว่า อืมถ้าท่านเป็นพุทธภูมิ ในพระสูตรแรก
ค่ะ
ท่านคงลา
อืมค่ะ
แล้ว ภาพที่เรารู้สึกน่าประทับใจก็คือ กลายเป็นพระอรหันต์ที่ยืนหยัดประกาศพรรณนาคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างมากมายมหาศาล
อืม ค่ะ
อืม
สร้างศรัทธาให้ผู้คนพวกเราเนี่ยสาธุให้กับท่านพร้อมๆกันนะสาธุ
อืม สาธุค่ะหนูอ่านพระสูตรนี้แล้วหนูก็แอบมีกำลังใจนะคะว่าพวกเราทุกคนได้มีโอกาสในอนาคตเบื้องหน้าที่บรรลุธรรมกันทุกคนนะคะอาจารย์เพราะว่าสั่งสมอุปอุปนิสัยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงช่วงที่สองนี้ก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมา ให้ท่านผู้ชม
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง สามสี่แปดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ แนวการรับ H Symbol Rate สามศูนย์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  สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง พี เอส ไอ ดูได้ที่หมายเลขช่อง สอง สาม เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซท รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง ไอเดียแซท รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข หนึ่ง แปด เก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่ ศูนย์แปดหก สามห้าห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง บำเพ็ญทานบารมี ไหว้พระรับพร เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ณ วัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หก
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ทำใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
สำหรับช่วงที่สามนี้นะคะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากได้ให้ท่านอาจารย์วิชัยช่วยสรุป ประเด็นของพระสูตรในวันนี้ค่ะ
ท้ายของพระสูตร ท่าน สัจจกนิครนเนี่ยก็ ยังไม่ได้ถึงขนาดยอมรับพระผู้มีพระเจ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะยอมรับว่าเข้าใจเรื่องกายภาวนาจิตภาวนาแล้วก็สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วปรากฏว่าก็ยังยังแอบถามพระผู้มีพระเจ้าว่า แย่มันถามไม่ไม่เรื่องไม่ควรถามนะ
ค่ะ
ถามพระเจ้าว่าเห็นพระองค์นอนกลางวันอะ บรรดาสมณพราหมณ์เนี่ยเพราะว่านอนกลางวันเนี่ยถือว่า เป็นการเป็นอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยความหลง พระเจ้าก็อธิบายความหมายของความหลงว่าพระองค์ไม่ไม่ไม่ได้หลง
ค่ะ
บุคคลใดที่ยังมีอาสวะอยู่ตั้งหากล่ะยังละอาสวะละกิเลสไม่ได้นะชื่อว่าเป็นผู้หลงไม่ว่าจะนอนหรือตื่นก็หลงทั้งนั้นถ้ายังละกิเลสไม่ได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แต่พระองค์ที่ละกิเลสแล้วไม่ชื่อว่าเป็นผู้หลงแต่ว่าการพักผ่อนในเวลากลางวันของพระองค์เนี่ยเป็นการอยู่ในสมาธิ
อืม
เป็นการพักจริงพระองค์บอกพระองค์ปูราชอาสนะนอนท่าสีหสายญาและจิตอยู่ในภาวะสมาธิ
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หลับแบบคนทั่วไปแบบนึกอยากจะนอนง่วงแล้วนอนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ แล้วท่านสัจจกนิคนก็ก็ยอมรับอีกแล้วก็
ค่ะ
อันสุดท้ายที่อาจารย์คิดว่าเป็นอะไรที่เราน่าปลาบปลื้มใจกับพระผู้มีพระเจ้าก็คือว่าท่านสัจจกนิคนนี่ยอมสารภาพว่า พระองค์เนี่ย อัศจรรย์จริงเนาะ ข้าพเจ้าเนี่ยเที่ยวไปถามปัญหาข้าพเจ้านี่มีคำพูดที่ใช้คำพูดถากถางเยาะเย้ยคนอื่นทำให้ผู้อื่นแพ้ทั้งแผ่นดินเนี่ย
อืม
บรรดาคนที่โต้วาทีข้าพเจ้าเนี่ย พอข้าพเจ้าแย่ซะหน่อยนึงเนี่ยสีหน้าก็เปลี่ยนละ
ค่ะ
แสดงความโกรธละ ไม่พอใจกับคำพูดที่ ไม่ให้เกียรติกันเนี่ย แต่พระองค์ไม่มีเลยสักนิดหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเลย ข้าพระองค์สังเกตไม่เห็นเลย ทั้งสีหน้าแววตาความรู้สึกมีแต่เมตตาให้ ไม่โกรธอะไรหม่อมฉันเลยสักนิด
ค่ะ
แม้พยายามตกแต่งคำถามมา บางคำถามเนี่ยไม่ให้เกียรติพระองค์ด้วยซ้
ค่ะ
ค่ะ
ำ แต่พระองค์มีเมตตาเหลือเกินนี่แพ้ทั้งกายแพ้ทั้งใจจริงๆ นี่บทสรุปสุดท้าย
ค่ะก็พระองค์ก็ยังแบบว่ามีพระชวีแบบงดงามดั่ง
อืม
ยังผ่องใส
ทองนะคะในพระสูตรก็บรรยายไว้แล้วก็สงบนิ่งแล้วก็มีพระเมตตาค่ะ
เราต้องส่องกระจกดูอะ
ค่ะ
นะ เวลาที่เราเผลอไม่พอใจคำพูดหรือกิริยาใครๆเนี่ย
ค่ะ
ดูแววตาเราเปลี่ยนไหม สีหน้าเราเปลี่ยนไหม
ค่ะ
เปลี่ยนนะหัวใจนี่จังหวะการเต้นก็เปลี่ยนนะ
ค่ะใช่ ค่ะ
นี่แสดงว่าพวกเรานี่ถ้ารักและศรัทธาในพุทธองค์เนี่ย ต้องเดินตามพระองค์ท่านเนาะ
ค่ะค่ะ
อย่าเพลียงพล้ำพ่ายแพ้ต่อโทสะ ไม่ว่าจะมาจากคำพูดการกระทำหรืออะไร มีเมตตาให้กับโลกใบนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เป็นช่วงแสดงความคิดเห็นค่ะพี่เจน
ค่ะ ช่วงต่อไปนะคะก็จะมีผู้ที่จะมาช่วยแสดงความคิดเห็นในพระสูตรวันนี้นะคะท่านแรกนะคะคุณธนพรจันทราชหรือว่าน้องเอนะคะเชิญค่ะ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ก็ได้เข้าใจถึงการจิตตภาวนากายภาวนาในพระพุทธศาสนา ซึ่งหนูได้เข้าใจว่า ในการฝึกฝนตัวเอง สิ่งที่เรารู้และเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์นั้น เราเราไม่ได้